อีกหนึ่งบรรยากาศของการหาเสียงนะคะของการรณรงค์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปเบิ่งกันที่จังหวัดยโสธรค่ะ จังหวัดยโสธรจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรเอิ้นว่าเป็นบิ๊กเดย์นะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่อาคารโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองยโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรว่าที่ร้อยตรีขันชัยท่านทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรบิ๊กเดย์โดยมีนายสมชัยบูรณะปลัดจังหวัดยโสธรในฐานะประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองยโสธรกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองยโสธรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธรจัดขึ้นตามที่ได้มีประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและนายกเทศมนตรีกำหนดเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อเพิ่นก็เลยจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรหรือว่าบิ๊กเดย์ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรทราบกำหนดการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรค่ะและนายกเทศมนตรีเมือง เมืองยโสธรอย่างทั่วถึงและรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนค่ะได้ตระหนักถึงการใช้สิทธิ์และหน้าที่ของตนเองเห็นถึงความสำคัญของการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันค่ะพร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันถือป้ายเดินรณรงค์ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรเพื่อเชิญชวนและก็เพิ่มจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งและเสริมสร้างภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองยโสธรและนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดยโสธรพนักงานเทศบาลสามัญลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างของเทศบาลเมืองยโสธรประธานชุมชนทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนสามร้อยคนค่ะ
ค่ะก็ถือว่าหลายนะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนนะคะออกไปใช้สิทธิ์กันวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงค่ะ
ค่ะ